Hi guys สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูมะปรางอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ สบายดีไหมคะ หลังจากที่หยุดยาวนะคะ หยุดยาวหยุดพักผ่อนกันมานะคะ มาเจอกับคุณครูในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องนะคะ เนื้อหาที่จะมาสอนเด็กๆ เอ๊ะหน้าตาแบบนี้เคยเห็นมาหรือยังเอ่ย ดูตัวสีแดงๆนี้เลยนะคะ อ่านออกเสียงว่า body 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 แปลว่าร่างกายค่ะ action action แปลว่าการกระทำการแสดงออกนะคะ หรือว่าการ acting นั่นเองนะคะวันนี้นะคะ เกี่ยวกับอะไรลองไปทายกันเลยและลองไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ หัวข้อตัวสีฟ้าๆ listen and do listen and do เขาบอกว่า listen ก็คือฟัง do ก็คือทำ ฟังและทำตามนะคะ ฟังและทำตามเด็กๆลองฟังก่อนเนาะหนึ่งรอบ ลองฟังก่อนนะคะ ฟังหนึ่งรอบนะคะ
Student 2. Exercise 2. Listen and do. Touch your feet. Close your eyes. Clap your hands. Touch your ears. Nod your head. Open your mouth. Touch your nose.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังทันไหมคะเด็กๆนะคะ ถ้าฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ทีละภาพทีละข้อความนะคะทีละประโยคเลย ประโยคแรกนะคะ ดูลูกศรที่คุณครูวงกลมตรงนี้เลยนะคะ Touch your feet touch your feet เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ออกเสียงตามด้วยนะคะสำคัญนะคะ Touch your feet touch your feet touch your feet แปลว่า touch แปลว่าอะไรคะที่เด็กๆเรียนมาแล้วในสัปดาห์ที่ 6 นะคะ ในสัปดาห์ที่ 6 ที่คุณครูสอนไปนะคะ touch แปลว่าจับหรือแตะนั่นเอง feet ตัวนี้ F E E T ตัวนี้ feet ตัวนี้แปลว่าเท้าสองข้าง แต่ถ้าเท้าหนึ่งข้างจะออกเสียงว่า foot foot F O O T ถ้าเท้าสองข้างก็คือ F E E T ออกเสียงว่า feet นะคะ touch your feet แปลว่าแตะไปที่เท้า ต่อไปภาพที่ 2 ค่ะ ลองทายดูสิคะ Close your eyes close your eyes eye เติม s ด้วยแสดงว่าตาของเรามีสองข้างก็เลยต้องเติม s มากกว่า 1 นะคะ close แปลว่าปิด ปิดหรือหลับตานั่นเอง ภาษาพูดของเราก็คือหลับตา close your eyes โอเค next ออกเสียงตามนะคะ Clap your hands Clap your hands. โอเค Clap your hands เห็นไหมคะคำว่า hands คำว่า hands เติม s แสดงว่า hands มือมีมากกว่าหนึ่งก็เลยต้องเติม s นั่นเอง Clap แปลว่าปรบ ปรบมือ Clap your hands ปรบมือนะคะ ต่อไปค่ะ Touch your ears. Touch your ears. Ear เติม s ด้วยเห็นไหมคะ หูมากกว่าหนึ่งข้าง มากกว่าหนึ่งข้าง มีสองข้างก็เลยต้องเติม s นะคะ ให้ความรู้ตรงนี้ไปด้วยเนาะ Touch แปลว่าจับหรือแตะ จับไปที่ใบหูหรือหูของเรานั่นเอง ต่อมาค่ะ ด้านล่างเลย Nod your head. Nod your head. ทำไม head ไม่เติม s ล่ะคะ เพราะว่าศีรษะหรือหัวของเรามีแค่หนึ่งเท่านั้นเองก็เลยไม่เติม s นะคะนี่คือข้อแตกต่างเนาะ การเติม s กับการไม่เติม s Nod your head ก็คือพยักหน้าหรือผงกหัวนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ Open your mouth. Open your mouth. เก่งมากค่ะ ออกเสียงตามด้วยนะคะ Open your mouth. Mouth ไม่เติม s ค่ะ เพราะว่าปากมีแค่หนึ่งเท่านั้นเอง Open แปลว่าเปิด เปิดปากหรือภาษาพูดของเราก็คืออ้าปากนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ Touch your nose. Touch your nose. Nose ก็ไม่เติม s ที่ท้ายคำนะคะ เพราะว่า nose จมูกมีหนึ่งเท่านั้นเอง Touch แปลว่าจับหรือแตะนะคะ แตะไปที่จมูก อ่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองทำตามนะคะ เด็กๆยืนขึ้นแล้วก็ทำตามนะ ฟังและทำตามด้วยนะคะ ยืนขึ้นและทำตามด้วยนะคะ
2. Exercise 2. Listen and do.
อ่ะทำตามเลยค่ะ
Touch your feet. Close your eyes. Clap your hands. Touch your ears. Nod your head. Open your mouth. Touch your nose.
เก่งมากค่ะ Very good. คุณครูขออีกหนึ่งรอบนะคะ คุณครูขออีกหนึ่งรอบ ในชั่วโมงนี้จะไม่มีงานเขียนนะคะ ให้เด็กๆ เปิดคลิปวิดีโอและทำตามได้หลายๆ รอบหลายๆ ครั้งเลยนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ เตรียมตัวนะคะ ยืนขึ้นและทำตามเลยนะคะ พูดไปด้วยทำตามไปด้วยยิ่งดีเลยค่ะ
2. Exercise 2. Listen and do. Touch your feet. Close your eyes. Clap your hands. Touch your ears. Nod your head.
Open your mouth. Touch your nose.
Very good อ่ะเด็กๆสามารถดูคลิปของคุณครูนะคะ ดูย้อนหลังและทำตามได้หลาย ๆ รอบนะคะทำตามได้หลาย ๆ รอบเพื่อให้เกิดความชำนาญ และมีทักษะในการฟังภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็มีมาฝากเพียงเท่านี้ เด็กๆ อย่าลืมฟังออกเสียง และทำตามด้วยนะคะสำหรับเรื่อง My Body Action Listen and Do ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย.